สวัสดีค่ะ อาหารเจมังสวิรัติอร่อยง่ายๆสไตล์กัญญาภัทรวันนี้นำเสนอยำมะนาวนะคะ มะนาวนี้เรานำมาหั่นเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ และวัตถุดิบอื่นๆนะคะ ก็จะมีข้าวคั่ว พริกป่นนะคะ น้ำตาลทราย ซอสและซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลยค่ะ เราจะมาทำน้ำยำกันก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปประมาณสองช้อนนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไปค่ะ ใส่ซอสนะคะ สองช้อน ซีอิ๊วขาวสองช้อนค่ะ จากนั้นก็ ทำให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำตาลละลายแล้วนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ข้าวคั่วนี้ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะยำมะนาวค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานค่ะ ยำมะนาวนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคไขมัน สูงนะคะ ยำมะนาวนะคะ คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆไม่ยุ่งยาก แล้วก็แซ่บอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ